เพียนสาขีดหนวันที่6มีนาคมพุทธศักราช2568บแดัตรนี้วันที่6มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่ขา้าพเจ้ามาดิจิเดศสบาจิตขอถวายเสียงสวดสารยายประสูะะนิพปรผลและมบนต่างๆ ถ่ายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรู้ได้มีสมาธิเจรตน,นอใขลับปัญญาะในบทสวดอยา่อยางตัวน,นั่งได้เถิดสาธุบทที่หนึ่งบทสวดจำนงเทวดาสมัญตาจาักรวาลเวสุกัตตกัจจันตุเทวาตาสาัทธรรมโมนีราชสักสุนันตุสักขะโมกังส์เกกะมีจจรูปิคิดิสิคตาเทจะตริเควิมานีทิปิลเทจะขามีตัลวะค้าฮันีเขหะวัตถุมหิเขเต ภมาจะยันต <ersch> ุเทวาชละทะละวิสมะวิสมียะคะคันทปนาคาทิทันตาสันติเกยังโมนีวัลจนังตาทโวเมสุนันตุธรรมสวรนาการโอยมะทันตาธรรมธรรมสวรนาการโอยมะทันตาธรรมสวรนาการโอยมะทันตาบทที่สองบทบูชาพระลละลาตายอิมินาสกาเลนะพุททังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆงอภิปูชยามะ บทท bon <will cji> <will cji> ี่สามบทกาพันล <estar> ันลาตายอรหังสมาสัมพุทโภควาพุทธังพุทวันตังอภิวาเทมีสวาคาโตภวตตาธโมธมังนัมัสามิสุปฏิปันโนภวตโตสาวะกัังโฆสังฆังนัมามิบทที่สี่บทสวดนมักการสิทธิคาถานโมตัสสะภวตโตอรหังตัวสมาสัมบุรุษานโมตัสสะภวตโตอรหังตัวสมาสัมบุรุษานโมตัสสะภวตโตอรหังตัวสมาสัมบุรุษาบทที่ห้าบทสวดไตยสนนะคณนัปทะ พุทธังสรณังกจามิธมังสรณังกจามิสังฆังสรณังกจามิทุติยัมีพุทธังสรณังกจามิทุติยัมีธมังสรณังกจามิทุติยัมีสังฆังสรณังกจามิตติยัมีพุทธังสรณังกจามิตติยัมีธมังสรณังกจามิตติยัมีสังฆังสรณังกจามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหนตุสัปปทานัตถิเมสรณังอัญญธโมเมสรณังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสสตติเมหนุัส นัตถิเมสนาลังอัญญังสังโฆเมสนาลังวลังเอเตนะสัจวัเตเชนะโสธิเมหัตุสัพพทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอัลลังสมาสัมพุทโธว,วิชฌาลนาสัมปโนโส,สุกโตโลกวิทูอนุตตลโตปุริสธรรมาสารติสัชตาเทวมนุตตลลา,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 นานังปุโทโธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติสวะคาโตภควาตธรรมโอสันทิิโกอการิโกเอหิปติโกโอบาลิโกปจจตังวีทิกะโพวิญโยหิตีบทที่เก้าสังขานุสติ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโฆโอชุปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโฆยะยายปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกะสังโฆยะติทังจตาริปุริสัยยุคานิอัถาปุริสักุคลาเอสสะภควะโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักเคนโยอัญเชรีกนันเนโยอนุตตะลังคุณยะเขตังโลกัสสาติบทที่สิบรัตนสูตรยานิทัพปุตตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอันติเคสเพวะ ภูตาสุมาาพวันตุอโทปิสกัจจมุสุนันตุภาสิตังตสมาหิภูตานิสาเมทะสพเเมตังกโรถมนุสิยาปชายะทิวาเจระโตจจหารันติเยพลิงตสมาหินีลักษะอปมตายังกินจิวิตังอิทัวาภูลังวาสเคสุวาอย่างรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคาเตนะอิทังปีพุทเถรัตนังปนิตังอิเตนะสัเจนะสุวัติหุนตุขยังเวลาคังอมตังปนิตัง ยถาชขาสก,กยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาติกินจิอิธัมปิธรรมเณรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัตถิหอนตุยัมพุทธสเศธโทรปะลิวันนาจีสุจริงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาทินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธรรมเณรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัตถิหอนตุ เทปุฆละอัตฏะสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขัสสะสาวกกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิธัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะัสเตนะสวัตถิโหนตุเยสุปายุตามนัสสาทันเฮนะนิกามิโนโคตมัสสาสหน้มหิตเตปฏิปตาอมัตตังวิไคหะรัทธาพุทธานิพุติงพัทธพุชมานาอิธัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะัสเตนะสวัตถิโหนตุ ยัตินและเคโลปัทวิงสิโตสิยาจตุงพี่วาเตพิอสัมป์ปัมจมิโยตะทูปมังสัปูริสังวะหามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติอิทัมปีสังเครตะนังปีตังอิเตนะสัจเจนะสวัตถิหุนโตเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติอัมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกิจปิเตหนติ ผู้สัก์ปมมัตตาเตภวังอัฏมมาที่ยันติอิทัมปีสังเคลตนังปณิตังอิตเนะสัจเจนะสุวัติิขนตุสหาวัสทัศนะสัมปทายะตยสุธรรมาชัหิตาพะวันติสกยยทิฐิวิจิกิฉิตันจะศีรัพภัตังวาปิยัตทิจินจิตจตูหัดปายหิจจะวิปปมุตโตฉะจาพิธานานิอภโภกาตุงอิทัมปีสังเคลตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์ที่โหงตุกินจาปิโสกัมมังกาโลติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธาเจต,ตสาวาอาภพโคโซตัสสะปฏิชัตายะอภพพตาทิทพพธาปทัสสวุตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์ที่โหงตุวันนปักภูเพยัทาภูศิสกิคิมหานะมาเทปะทะมัสมิงคิมเฮตะทูปะมังสารรมะวังอธิสัยทิพานะคาม,มิงปะละมังหิตายะอิทัมปิพุทธีรัตนัง ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์หุนตุวะโลวะลังยูวะละโทวะลาหะโลวะตัโลธรรมะวะลังมัทิตยิอิทัมปิผุ้เทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์หุนตุวขี้นางปูรานังนวังนันติสัมภวังวิรัตตจิตานิยติจิตายติเกภาวะสมิงเตขี้นางพิชาอวิรุณหิชนทานิพันติธิรายาธาจัมปัตีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์หุนตุ ยาธิยาณิธาปุตานิสมาคตานิภ to ูมานิวายานิวานตะลิเคตระทาคาตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัตถิหนตุยานิทัพปุตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวานตะลิเคตระทาคาตังเทวมนุสสะปูชิตังทังคังนมัสสามะสุวัตถิหนตุยานิทัพปุตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวานตะลิเคตระทาคาตังเทวมนุสสะปูชิตังทังคังนมัสสามะสุวัตถิหนตุบทที่สิบเอ็ดอาตานาติยะปริตบทย่อวงเล็บบทย่อ สัพพโลคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโตสัพพเวลามิติกาโตนิพุโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวันสันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภาวะวันตรลายโยสุขีติขาโยโภวาอภิวัตนาสีเดสานิจังวุธาปัญญิโนจัตตโรธรรมาวัตถันติอายุวันนรสุขังพลังบทที่สิบสองอธิทยาพยาสูตรเอวาเมสุตังเอกังสัมมยังพระกวะกขยายังวิหารติขยาศีเ สัตทิง g พิูสหหตเนะตัตละคพควาพิภูอมันเตสสัพพังพิกเวอธิตังกิจจกพิกเวสัพพังอธิตังจะคูพิกเวอธิตังรูปาธิตาจะจะูญญาณังอธิตังจะกูสัมผัสโทิโตยมิทางจะกูสัมปัจััญญาอุปจติเวทายตังทุกขังวาทุขังวาอัุขมาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะเกียิโทสะเกียรโมหสเกียอธิตังติยาลามันเนเนะโิเกหิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโตอธิโตยามีทางโสตสัมผัสจะบัญชยาอุปัสจติเวทญาตังสุขังวาทุกขังวาอัุกขมะสุขังวาสัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมโหกินาอธิตังขัตติยาฉลามะเรเนนะโสเคหิตปิเทเวหิตตุเคหิโทมานาเซหิอุปยาเซหิตอธิตันติเวทามิขานังอธิตังคันธาอธิตาคาะวิญญาณังอธิตังคาะสัมผัสโตอธิโต ยมปิทานคณะสมบัติจักรยาอุปจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปีอัจจิตังเกนะอัจจิตังอัจจิตังลักขะเนาโทสะเกนาโทหะเกนาอัจจิตังสติยาชราเมรินินะโสเกหิปริเทเวหิตตุเกหิโหมนาเซหิอุปยาเซหิอัิตตินติวะามิชีวหาอัจจิตาละสาอัิตาชีวหาวิญญาณังอัิตังชีวหาสัมปัติโสอธิโตยัำปิทางชีวหา اض, สัมปัติจักรยาอุปจติเวทายตังสุขังว yeah, e. าทุกขังวา อทุคขมสุขังวา <HHH> ตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะเกนะโทสักเกนะโมหเกนะอธิตังชติยาชลามลเนนะโสเกหิปริเทวิหิตโทเกหิโทมนาสิหิอุปยาสิหิอธิสันติวะธามกายโยอธิโตผลละพาอธิตากายะิยานังอธิตังกายสัมผัสสวิโตยัมปิทางกายะสัมผัสจับัยาอุปัชติเวทตังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะเกนะโทสเกนะโมหเกนะอธิตังชติยาชลามนนะ โสกิห <So, S 2> hmm. ีปริเทวีห hmm. ีทุเกหีโธมานาสีหีอุปยาสิหีอธิตันติวธามิมโนอาทิโตธรรมาทิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอิโตยมปิสังมโนสัมปัสปัจจายาปัจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวะทุกขามาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลักขะเกณะโทสักเกณะโมหะเกณะอธิตังชาติยาชามามดเนนะโสกิหิปริเทวีหิทุกเกหิโทมานาสิหิอุปยาสิหิอธิตันติวธามิ เอวังปัสังพิกเวสตวะอายียชาอาลียาชาวะโคตจักโสมิงปีนิพนติรูปสุปีนิพนิจักรโควินญนิปีนิพนติีจักจักโคสัมผัสเซปีนิพนณิติจะยำปีทางจักูโคสัมผัสจักปัญญาุปัจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอัุขามะทุขังวาตัศสมิงปีนิพนติโสตสมิงปีนิพนธิตีโสตวิญญาณปีนิพนติีโสตสัมผัสเซปีนิพนติยำปีทางโสตสัมผัสจักรปัญญาอุปัติเวทายตังสุขังวา อทุกรมาสุขังวาตสมิปินิพินติคณะสมิงปินิพินติคณะสุปินิพินติคณะวิญญาณปินิพินติคณะสัมปฏิปินิพินติยังไปทางคณะสัมปฏิบัญชยาอุปจชติเวทายตังสุขังวาทุกขังว่าทุกคมาสุขังวาตสมิปินิพินติชิวะหะยะปินิพินติอาศสุปินิพินติชิวะฮะวิญญาณในปินิพินติชิวะหะสัมปฏิปินิพินติยัมปิทังชิวะหะสัมปฏิบัญชยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังว่าทุกความาสุขของว่าตสมิปินิพน พอทัพสปินีพินิติกายวิญญาณนิพีนีพินติกายสัมปัสสปินีพินิติยัมปิทังกายสัมปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิปินีพินิติมนัสมิสปินีพินิติธรรมสปินีพินิติมโนวิญญาณนิพีนีพินิติมโนสัมปัสสปินีพินิติยัมปิทังมโนสัมปัจจยาอุปัชติเวทายตังทุกขังวาทุกขังวาทุกขมาอทุกระมะทุกขังวาตัสมิปินีพินิตินิพินทานวิราชติวิราคาติวิตังโมจริยังกตัง กาลนียังน่าพลังอิทธิยัติปชาชนจิตใจอิทัิมวบเฉพากวาอัตมนาเติพิคูพกวาโตภาษาจังอิพนันตุงอิมาจมินจะปนะกวยรักกทั้มิงพัญญาเมเนตสสะพิคูสาสตร์อนุปัถายะอาศิอาวิอาสาเวหิจิตานิวิมุงคลสุติบทที่สิบสามอนัตตลักษณะสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพักว่าพานาณสียังวิหารติอิศิปษฐานยมิคัตเยตระลอกโูพักกว่า ंगिकवे लूपांग लूपांग फाला लूपे एवं मे लूपांग होशी व्यसना अना व्यसना चाहे कवे अफविना व्यसना फाला เวทนาญาเอวังมีเวทนาหุนตุเอวังมีเวทนามาหุสิติยะสัมเจดโคภิกเวทนานัตตาทศมาเวทนาอภารายะสังวรตินัจลาปติเวทนายะเอวังมีเวทนาหุนตุเอวังมีเวทนามาหุ่นสิทธิสัญญานัตตาสัญญาเะหิทังภิกเวตตาบวชิทนาจิทังเวทสัญญาอภารายะสังวรตียะ ลัะพิธาจะสัญญาอย่างเอวังมีสัญญาหุตุเอวังมีสัญญามาหุสิติยสมาจ้ากาแฟกเวสัญญาอนัตตาตัศมาสัญญาอภาระยาสังวรเตินจ้าลัติสัญญาอย่างเอวังมีสัญญาหุตุเอวังมีสัญญามาหุสิติสังขารานัตตาสังขาราจะเห็ทางภิกเวอัตตาพวิสวิสังสุในยุทธางสังขาราภารยะสังวตเตยงลัะพิธาจากสังขาราเรสุเอวังมีสังขาราหุตุเอวังมีสังขารามาเหตนสิ่ติยสมา โคฟิกกวสังขารานตตาจัสมารสังขาราอภารยาสังวรตินจัลปติสังขาลิศูเอวังเมสังขาราหุตุเอวังเมสังขารามาเฮสุตีวิญญาณังอนตตาวิญญาณังจิตยิ่งทางพิกเวอตาอภิสนาจิตังวิญญาณังอภารยาสังวัตีลจัลปตีวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหุตุเอวังเมวิญญาณังมาหงสิตีจสมารจัโคิกกววิญญาณังานตตาจัสมาวิญญาณังอภารยาสังวรตินจัลปติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหุตุเอวังเมวิญญาณังมาหงสิตี ตังคิมีชาพิฆเวลุปังนิจาวานิจาวาเทนิจาวันเตยัมบดังนิจังทุกรังวัดังทุคังวัติทุกรังมันเตยัมบดานิจังทุกรังวิปุรีนามัสมังกัลันตังสมุลุปัสิตตงเอตังมะมะเอโสหันมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังมันเตตังคิมีชาพิฆเวลุปังนิจาวานิจาวาเทนิจาวันเตยัมบดังนิจังทุกรังวัดังทุคังวัติทุกรังมันเตยัมบดานิจังทุกรังวิปุรีนามัสมังกัลันตังสมุลุปัสิเอโเตังันเต तंखिमे हाफी कवे संजानी चावानी चावती अनी चावंते जब बनानी चंतु कांगवा तंतु कांगवा ती तो खामते जब बनानी चंतु कांगवी पली नामा समांग कलंदु तंग समुद्र पति इता मामा ऐसो हम असमी ऐसो में अतति नो है तंगंते तंखिमे हाफी कवे संखालानी चावानी चावती अनी चावंते जब बनानी चंतु कांगवा तंतु कांगवा ती तो कांगवते जब बनानी चंतु नामा समांग कलंदु तंग समुद्र इता मामा ऐसो हम असमी अतति नो है तंगंते तंखिमे हाफी कवे फिख ना नि चवा चवा ते अमते बनाली चंगे बनाली चंथु खांग ना पिता मम इस हम इसे नो हे तेम ते हाफ फिखविंग तब बच्चू बनवा केु नि मम्मी नमेश ยากัดจีวิสณานิตาณัคตะัจจุปนนาัชตะวะภิตวาโอลังกาวาสภูมาวานินาวาปนิตาวาจันทุเรสัน์เกวาสภาเวทนานิตังวมะนิโสหมะเสมินะมีโสตติเอวะมิตังยะธาปุตังสมะปญญาสัพพังยากัดจีสัญญาติตาณัคตะัจจุปนนาัชตะวะภิตวาโอลังกาวาสภูมาวะนินาวาปนิตาวาจันทุเลันติเกวาสภาสัญญาณิตังวมะนิโสหมะเสมินะมิโสตติเอวะมิตังยะธาปุตังตมะปญญาตัะพังเยกัดจิสังฆาลาติตาตณั พิทาวะโอฬิกาวาสุภุมาวาหินาวาปนิตาวะยะยตุเลสันติเกวาสเพสังขลานิตังมะมะนิโงหะมัสเมนะมิสอัตติเอวะมิตังยธาพุทธังสัมมปะยะาทัตถะพังยังเกิดวิญญาณังอติตานังขัตตาปุตันังอัจฉริวะโอฬิกาวาสุภุมาวาหินาวาปณิตาวายันตุเลสันติเกวาสพังวิญญาณังนิตังมะมะนิโงหะมัสเมนะเมนะเมโสอัตติเอวะมิตังยธาพุทธังสัมมปะยะาทัตถะพังเอวังปัตสังทิกเวสุตตะ สุดตวะอเยสาวโกลปัสสิมิปินิพินติเวทนาปินิพินติสัญญาจปินิพินติสังาลิสุปินิพินติวิญญาณมิงปีนิพินตินิพินทางวิรัชติวิลาคามิมุจติวิมุตติสมิงวิมุตมิติานติชนาชาติบุติตังพมะจัิยังกตังกาลนิยังนปะลังอิทัตตาญติปะชาติติอัมโวจกภะะวาอัตมนาปตะวัคคิยาภิกขุภะะวะโตปาสิตังอิปนันทุงอิมัสัมมิจปาณาวยากละตาสัมิง thank <laughs> you